ไปดูคนไข้เส้นเลือดสมองแตกกลับมาห้าทุ่ม เรื่องก็มีอยู่ว่าข้างนอก สิบเก้า องศา กำลังจะตัดสินใจว่าจะอาบน้ำไหม ผู้ป่วยหญิงอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ขณะที่กำลังเริ่มอาบน้ำ อาบน้ำเย็นนะ รู้สึกปวดหัวจืดขึ้นมาจากกลางศีรษะไปที่ท้ายทอย และชาที่หนังหัวตรงท้ายทอย หน้าหนาวนี้จะเจอเส้นเลือดสมองแตกบ่อยขึ้น เลยต้องมาเตือนกันครับ เคสนี้ก็ได้ ซี ที พบว่ามีเลือดออกเต็มหัว อยากจะเล่าเรื่องนี้ว่าการอาบน้ำหน้าหนาวมันอันตรายยังไง ต้องวัดความดันของผมก่อนที่จะอาบน้ำ ห้าทุ่มกว่ามาดูกันว่าจะวัดความดันได้เท่าไหร่ ความดัน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ น้ำไหลเบาเครื่องทำน้ำอุ่น ไม่ทำงาน หนาวมาก คอยดูหลังจากที่เราอาบน้ำเย็นนะครับ ข้างนอก สิบเก้า องศา มาวัดกันอีกรอบ หลังจากอาบน้ำเย็นนะ ให้เห็นกันไปเลยว่ามันจะเท่าไหร่ ดัน error ขนาดเครื่องวัดความดันยังหนาวนะ เวลาหนาวเราจะเกร็งนะครับ สั่นเลยทำให้วัดความดันมันจะ error มาดูกันอีกรอบนะครับ ความดัน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เก้าสิบเก้า อาบน้ำเย็นจะเห็นว่าความดันผมเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อุณหภูมิของน้ำที่เย็นจะทำให้เส้นเลือดที่ผิวหนังเราหดตัวทั้งร่างกาย หลอดเลือดหดตัวจะบีบเลือดกลับสู่หัวใจมากขึ้น เรียกว่า preload เพิ่มขึ้น หัวใจต้องบีบตัวแรงขึ้น เพราะต้องเอาชนะแรงต้านของรูเส้นเลือดที่เล็กลง เรียกว่า afterload เพิ่ม ความดันก็จะชูดขึ้นไปเส้นเลือดทนไม่ไหวก็แตก ของผมจาก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้วถ้าสมมติว่าบางคนก่อนอาบ หนึ่งร้อยหกสิบ ความดันชูดขึ้นไปกลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เส้นเลือดทนไม่ไหวก็แตก ความดันชูดขึ้นไปเส้นเลือดยิ่งหดตัว รูที่ตีบกลายเป็นรูที่ตัน สมองขาดเลือดทั้งคู่ อัมพาตอ่อนแรงเป็นสโตรกก็เลยชอบเกิดช่วงหน้าหนาวโดยเฉพาะตอนที่อาบน้ำครับ คนปกติก็ไม่ต้องกลัวจนเกินไปเพราะไม่เป็นไรครับ ถ้าคุณไม่เป็นความดัน ปลอดภัยที่สุดวัดความดันก่อนที่จะอาบน้ำช่วงหน้าหนาวนี้ ถ้าเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ควรอาบแล้วน้ำเย็น อย่างเช่นคนไข้ผมในรายนี้มีความดันโลหิตสูง แต่ทานยาไม่สม่ำเสมอ เส้นเลือดสมองแตกจากเผลอครับ เผลอเพราะลืมทานยาความดัน หน้าหนาวนี้วัดความดันกันบ่อยๆนะครับ แล้วจดไว้ให้คุณหมอดูเพราะความดันจะคุมยากขึ้น หน้าหนาวเราจะดื่มน้ำน้อยลง ปริมาณเลือดลดลงจะเวียนหัวง่าย เพราะฉะนั้นดื่มน้ำมากๆนะครับ หน้าหนาวอย่าขี้เกียจออกกำลังกายกันนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพดี สวัสดีครับ